อืม
แสดงมสามค่ะมสาม
อ่า อยากจะบอกว่าความสุขจริงๆนะไม่ได้มาจากจำนวนเงินแต่ว่ามาจาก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 
มสามอย่างเดียวเลยค่ะ โรงเรียนหนูยังไม่เข้าค่ายลูกเสือเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลเข้าค่ายลูกเสือนะคะ
จากใจหรือเปล่า
ใช่เสียงหัวเราะครูเอ็นดูไหมคะคุณแม่
คิดบทเมื่อวาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ฉันจะบอกว่าความพันปีนั้น
เสือป่าแคมป์สระบุรีจ้าสามรับสี่ยังนะคะ
นอกจาก พันปีพระองค์ท่านทรงมี
สามรับสี่ลองก่อนนะคะคุณพ่อ
พระราชกรณียกิจมากมายและหนึ่งในนั้นคือ
กูตายแล้วไม่ไม่อยู่แล้ว
ศิลปะการทำผ้าของไทยครับผม
ใจเย็นๆนะคะ
บอกกันบอกกันอย่างนี้
ยังยังเอาไม่เถียง ดูแล้ว บอกเหม็นยาก็ลงไปดมอยู่นั่น
สามทับสามแสดงไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นการแสดงของสามทับเจ็ดค่ะนี
ไปจะเป็นการแสดง่เล็กๆน้อย่ๆนะครับ
นี อาจารย์สุกลนะคะ
ใส่หมวกได้ต้องเอ
เออ
ออาจารย์อาจารย์ทำทีมฟุตบอลมานะคะ
แม่หัวเราะตามลูกชายคนโตบอกคุณแม่อะไรเนี่ย <laughs> เห็นไหมคะคุณแม่ก็อดหัวเราะไม่ได้เหมือนกัน จุดไฟแล้วค่ะ
ไฟด้านหลังนะคะ
อ่ะ นี่ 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 เดี๋ยวขออนุญาตเป็นแนวนอนนะคะทุกคน จะได้เห็นแบบทั่วถึง นี่ นี่
มากค่ะ
ผิวเกินคนนี้
ไม่หวั่นค่ะ
แน่ เก่งมาก สุดยอดเลยค่ะ สามทับหกยังนะคะ สามทับหกยังเลยนะ
เป็นสาระ